สวัสดีครับ ก็มาพบกับ Siam Luthiers TV เช่นเคยนะครับสำหรับในวันนี้เราก็จะมาคุยกันในเรื่องของการปรับแต่ง Truss Rod นะฮะหรือเหล็กขันคอนะครับ ก็ไปดูกันเลยครับผม พอดีเพิ่งได้กีตาร์ตัวนี้มานะครับ ก็เป็นกีตาร์ในแนว ยี่สิบสี่แจ๊สนะครับ ก็จะแปลกๆหน่อยนะฮะแต่ว่าหลักการทำงานอะไรเนี่ยมันก็จะคล้ายๆกันกับตัวกีตาร์ปกติทั่วๆไปนะครับผม การปรับแต่งตัว Truss Rod เนี่ยนะฮะก็จะเป็นขั้นตอนแรกๆเลยนะครับของการปรับตั้ง setup นะฮะถ้าเป็นกีตาร์ใหม่เนี่ยจะเป็นขั้นตอนแรกเลยก่อนที่เราจะทำอย่างอื่นเนี่ยเราต้องปรับตั้ง truss rod ก่อนนะครับ แต่ถ้าเป็นกีตาร์เก่าที่เราจะเอามาปรับตั้งเนี่ยอาจจะต้องเช็คในเรื่องขององศาคอก่อนนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเรื่องนั้นเดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันอีกทีนึงวันนี้เราเอาเฉพาะในเรื่องของการปรับแต่ง truss rod ก่อนนะครับ ถ้ากีตาร์ใหม่อย่างตัวนี้เป็นกีตาร์ใหม่นะครับมาถึงเราจะต้องดูในเรื่องของ truss rod ก่อนเลยนะครับผม ก็เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเช็คในเรื่องของความโก่งของคอนะฮะแล้วก็เช็คว่ามันจะต้องปรับแต่ง truss rod หรือไม่อย่างไรนะครับ การเช็คการโก่งของคอจริงๆ เราสามารถจะทำได้โดยหลายวิธีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการใช้ไม้บรรทัดขนานวัดนะครับ หรือว่าบางคน มีความเชี่ยวชาญมากอาจจะใช้การส่องอ่าส่องดูส่องมองจากทางด้านนี้มานะครับ ก็อาจจะเห็นเลยว่ามันโค้งเท่าไหร่ แต่ผมว่าวิธีที่ใช้ได้ง่ายๆสำหรับคนทั่วไป แล้วก็ไม่จำเป็นต้องมีประสบการณ์มากนักเนี่ยก็คือใช้ตัวสายมันเองนั่นแหละครับทำเป็นไม้บรรทัดขนานแล้วทำให้เราดูได้ว่าคอเนี่ยมันมีการโก่งหรือเปล่า วิธีการก็คือให้เรากด fret แรกนะครับ แล้วก็กด fret ท้ายๆนะฮะ แล้วเราก็สังเกตที่บริเวณ fret เจ็ด fret แปด fret เก้าประมาณนี้นะครับ ดูว่า ใต้สายกับด้านบนของ fret เนี่ยมันมีระยะห่างกันมากเกินไปหรือเปล่าคำว่ามากเกินไปก็คือมากเกินกว่า สอง ศูนย์จุดสอง ศูนย์จุดสาม ประมาณนี้นะฮะถือว่าจะมากแล้วอ่าอย่างตัวนี้จะเห็นว่ามันมันห่างค่อนข้างมากอยู่นะครับผมอันนี้ก็ถือว่าตัวนี้มีปัญหาในเรื่องของคอโก่งนะครับคองอนะฮะซึ่งคอโก่งคองอเนี่ยมันจะทำให้ action เนี่ยบริเวณนี้มันผิดเพี้ยนไปนะครับทำให้มันเหมือนกับว่าคอเนี่ยมันเป็นลักษณะนี้แล้วตรงนี้มันเป็นหลุมนะฮะ แล้วตรงนี้ก็มายึดอีกทีนึงบางทีอาจจะ ถ้ามันมันมันเป็นหลุมโค้งลงไปมากๆเนี่ยอาจจะเกิดปัญหาติด fret บริเวณนี้ได้ด้วยนะครับ นอกจากทำให้ action ห่างแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นสิ่งแรกที่เราต้องทำการแก้ไข เราต้องทำการแก้ไขเรื่อง truss rod เนี่ยเป็นอย่างแรก อย่าเพิ่ง set action ก่อน เพราะว่าถ้าเรา set action ก่อนเรากลับมาปรับ truss rod มันจะทำให้ action ทั้งหมดที่เราทำไว้ก่อนหน้านั้นนะเพี้ยนไปจนหมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้คือเป็นอย่างแรกที่เราจะต้องทำกันครับผมทีนี้ในเรื่องของ truss rod นะครับ มันก็จะต้องใช้ประแจขันนะฮะ ซึ่งการใช้ประแจขันเนี่ยกีตาร์บางตัวนะครับ ก็จะขันจากทางด้าน sound hole ตัวนี้นะครับผม เอาประแจเสียบเข้าไปทางด้านนี้ บางตัวก็จะอยู่ลึกนะฮะ บางตัวก็จะอยู่ตื้น บางตัวเนี่ยต้องใช้ประแจแบบพิเศษประแจหยักเลย เพราะว่าเขาอาจจะทำตัวของที่ไขอยู่ลึกมากบริเวณนี้ เราไม่สามารถจะเอาประแจยาวๆสอดทะลุ bracing อะไรต่างๆไปได้ต้องใช้ประแจแบบหยักแบบพิเศษ อันนี้ก็ต้องแล้วแต่ แต่ละบริษัทนะครับว่าเขาจะทำออกมาแบบไหนนะครับผมแต่สำหรับตัวนี้นะครับผมก็จะใช้ประแจแบบนี้ ในการไขนะครับผมและกีตาร์บางตัวนะครับก็จะเป็นทางเข้าประแจจะอยู่ทางด้านหัวแบบนั้นก็จะง่ายนะครับในการที่เราจะเข้าถึงที่ขันของ truss rod ก็จะสะดวกกว่าตอนนี้ผมก็ทำการถอดสายนะครับแล้วก็เอาประแจเสียบเข้าไปในช่องขัน truss rod เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะมีเทคนิคมาฝากนะครับสำหรับการขันนะฮะอย่างตัวนี้พื้นที่ในการจับประแจเนี่ยมันเหลือน้อยมากเลยนะเหลือแค่นี้เองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เราจะต้องหาตัวช่วยเสริมนะครับพอดีผมมีตัวบล็อกอยู่นะฮะบล็อกก็คือ บล็อกหัวก็แกกแบบนี้นะครับเป็นหัวชุดบล็อกมันก็จะมีตัว แบบนี้ นะครับมาให้ในชุดด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยเอาตัวหัวประแจบล็อกเนี่ยมาต่อกับ ตัวด้ามนะครับด้ามต่อนะเป็นประแจเบอร์สี่นะครับก็สามารถที่จะเสียบเข้าไป ในตัวประแจแบบนี้ได้เลยนะฮะมันก็จะเป็นตัวช่วยในการที่ทำให้เรามีพื้นที่ในการไขนะครับผมหรือว่าใครมีท่อนเหล็กเล็กๆนะฮะที่ครอบตัวของประแจตัวนี้ได้ก็สามารถใช้ได้เช่นเดียวกันนะครับผมโอเคต่อไปนะครับเป็นเรื่องของการไขถ้าใครไม่เคยมีประสบการณ์ในการไข truss rod เลยผมแนะนำว่าให้ค่อยๆไขนะครับอย่าให้มันเกินหนึ่งรอบนะครับเพราะว่าถ้าเราขันเกินหนึ่งรอบโดยที่เราไม่มีประสบการณ์เนี่ยบางทีเราอาจจะไม่รู้สึกว่าเอ้ยตรงนี้มันมันพอหรือยังหรือมันสุดหรือยังมันอาจจะทำให้บ่าที่ใช้รองรับ truss rod เนี่ยมันทรุดหรือว่าเกลียว truss rod หวานหรือขาดนะครับอันนั้นคือจะเป็นปัญหาอย่างใหญ่หลวงตามมาเลยถ้าเราไขไปถึงตรงจุดนั้นแล้วเนี่ยเกินหนึ่งรอบแล้วรู้สึกว่ามันมันยังไม่หายโก่งเลยนะครับอาจจะต้องพิจารณาที่ส่งช่างที่มีประสบการณ์มากกว่าในการจัดการให้นะครับผมโอเคก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาเริ่มขันกันนะครับเดี๋ยวผมจะตั้ง target จะขันน่าจะประมาณครึ่งรอบนะเดี๋ยวจะลองดูนะครับ โอเคเดี๋ยวเราลองขันกันดูนะครับ อันนี้ความตึงมือก็ระดับปานกลางนะครับ โอเคอันนี้เราไปประมาณหนึ่งส่วนสี่ละเดี๋ยวขออีก อีกหนึ่งส่วนสี่นะครับ โอเคราวๆนี้นะครับ ต่อไปก็เดี๋ยวเรามาขึ้นสายแล้วก็เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่ามันดีขึ้นบ้างไหมนะครับผม เมื่อกี้นะครับตอนที่ผมลองขันตั้งสายขึ้นนะฮะปรากฏว่าตอนนี้ เรียบร้อยแล้วนะครับสายหนึ่ง <laughs> ขาดเรียบร้อยแล้วนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับพอสายหนึ่งขาดแบบนี้นะฮะสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นก็คือแรงตึงที่มันดึงคอไปทางนี้ มันจะน้อยลงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ตัวคอของเราเนี่ยมันจะ โก่งน้อยลงโดยปริยายนะครับเพราะว่าแรงตึงสายทางนี้ที่มันดึงทางนี้มันน้อยลงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเรากดอยู่ อ่าเราเราลองเช็คกดเฟสหนึ่งกับเฟสสุดท้ายดู แล้วคอมันยังโก่งอยู่เนี่ย แสดงว่าเวลาที่เราใส่สายเข้าไปแบบเต็มรูปแบบหกสายเนี่ยมันจะต้องโก่งมากกว่าเดิมนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราวัดอยู่แล้วมันยังโก่งอยู่เนี่ยเราบอกได้เลยว่าเราต้องขันเพิ่มอีกแน่นอน เพราะถ้าใส่สายเต็มรูปแบบแล้วคอมันต้องโก่งมากขึ้นอีกนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับอ่าตอนนี้ผมก็กดแล้วนะฮะเฟสหนึ่งเฟสสุดท้ายนะครับ แล้วเดี๋ยวมาลองดูนะครับ อ่าอันนี้เราจะเห็นว่ามันก็ยังโก่งอยู่นะครับ พอสมควรเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยที่เราขันไปแล้วเมื่อกี้ครึ่งรอบเนี่ยบอกได้เลยว่าไม่พอนะฮะเราต้องเพิ่มอีก เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะอัดอีกประมาณ สักสามส่วนสี่รอบนะครับ เพื่อที่จะให้คอมันตรงมากกว่านี้นะครับ โอเคไปขันกันต่อครับผม อันนี้นะครับหลังจากผมได้ไปเปลี่ยนสายมาใหม่นะฮะแล้วก็ได้ปรับขัน truss rod เพิ่มอีกนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะช่วยทำให้ดีขึ้นแค่ไหนนะครับ กดเฟสหนึ่งเฟสสุดท้ายเหมือนเดิมนะฮะ อ่านี่นะฮะจะเห็นว่า เหลือ ช่องว่างอยู่นิดเดียวนะครับ ซึ่งถือว่าดีมากนะครับ โอเคเลยนะครับ ใช้ได้เลยนะครับ มีช่องว่างอยู่แค่นี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ก็สรุปได้ว่าคอของกีตาร์ตัวนี้ตรงแล้วนะครับ ก็ขั้นตอนต่อไปสามารถ set up action ได้เลยนะครับผมเพื่อที่จะโชว์ให้เห็นผลกระทบต่อความโก่งของคอกับ action เนี่ยเดี๋ยวผมจะลองวัด action ให้ดูโดยใช้ตัว Step Action Gauge นะครับ ตอนก่อนที่เราจะตั้งคอกันเนี่ยผมวัดไว้ก่อนหน้านี้ action ของกีตาร์ตัวนี้นะครับที่สายหกเฟสสิบสองเนี่ยมันอยู่ที่ สามจุดสาม นะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าพอเราขันคอให้ตรงแล้วเนี่ย action มันจะอยู่เหลือเท่าไหร่นะครับ อ่านี่นะครับอันนี้ก็จะเป็น action ที่เราวัดได้นะครับผมจะอยู่ที่ ประมาณ สองจุดสี่ นะครับสำหรับสายหกนะฮะเพราะนั้นเนี่ยอันนี้ก็ชัดเจนนะครับว่ามันหายไป สามจุดสาม ลบ สองจุดสี่ หายไปเท่าไหร่อ่ะ ศูนย์จุดเก้า นะ ศูนย์จุดเก้า มิลเลยนะครับ แสดงว่าถ้าเกิดในตอนแรกเนี่ยอยู่ๆผมไปขัด ตัว bridge เนี่ยให้มันเตี้ยลงนะครับ แล้วก็ค่อยมาตั้ง truss rod เนี่ย ตัว action ตรงนั้นจะเพี้ยนไปหมดเลย แล้ว bridge ก็อาจจะเสียไปเลยนะครับผม ก็แค่ปรับ truss rod ของคอให้มันถูกต้องเนี่ยมันก็ส่งผลกระทบต่อ action อย่างมากแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องตั้งคอก่อนที่เราจะตั้ง action เสมอนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ